เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ สองพัน ซีซี ด้วยเทคโนโลยี Twin Power Turbo ที่ให้แรงบิดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร ภายในสุดหรูหราและล้ำสมัยด้วย cockpit แบบจอ แอล ซี ดี และจอกลางแบบสัมผัสที่ขนาดใหญ่ถึง สิบ นิ้ว สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน่งธีดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall ค่ะ และวันนี้ค่ะเน่งมาพร้อมกับรถเข้าใหม่สด ๆ ร้อน ๆ นะคะ ที่เรียกได้ว่าตามมาติด ๆ กับคันเมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเน่งได้ไลฟ์สด ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ แอล ซี ไอ ซึ่ง อย่างที่คาดการไว้เลยนะคะ ไปภายในหลักชั่วโมงไม่ถึง หนึ่ง วันนะคะทุกคน แล้วก็เลยรีบนะคะ เอาคันนี้มาไลฟ์ให้กันไปติดๆเลย โดยที่แบบ โอ้โห จากสเปคแล้วเนี่ย คันนี้น่าจะไปเร็วกว่าอีกนะคะทุกคน เพราะอะไร เพราะคันนี้ค่ะเป็น bmw Series ห้า ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ นะคะ ที่เรียกได้ว่าวิ่งมาน้อยมากเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น แถมยังมี Service Inclusive Package นะคะ อีกจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โอ้แม่เจ้า แล้วราคานะคะ ฟังดีๆเลยนะคะ แบบฟังไม่ผิดเลยนะคะ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท ยังมี Service Package ทุกคนคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ถามว่า หนึ่งล้านห้าแสนเก้า แล้วได้ซีรีส์ห้าโฉมใหม่ๆ เครื่องดีเซลสภาพกริบๆ น่าจัดมากๆ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับ bmw Series ห้า ห้าสองศูนย์ ดี Sport Line จี สามสิบ คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถซีดานที่แบบดีมากเวอร์นะคะ ดียังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ออปชันดีๆเนี่ยเขาใส่มาให้มากมายเลยสำหรับตัว Sport Line ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่ง Sport Line นะคะที่ดูสวยงามสปอร์ตมินิมอลตามเส้นสายของ bmw นะคะ หรือว่าจะเป็นล้อแม็กค่ะที่เป็นลาย Multi Spoke นะคะ ดูส่งเสริมกับตัวรถมากๆ ด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นตัว grille นะคะ ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ที่ถอดแบบมาจากตัวซีรีส์เจ็ด หรือว่าจะเป็นด้านหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้าตัวท็อปนะคะ bmw Adaptive แอล อี ดี ที่สามารถฉายได้ไกลเกินกว่าครึ่งกิโลเมตร นอกจากนั้นค่ะ หน้ากระจังนะคะ ยังเป็นตัว Active Airstream Kidney Grille ค่ะ เป็นหน้ากระจังรูปไตที่สามารถเปิดปิดรีดอากาศได้ ทำให้ bmw คันนี้เนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานต่ำกว่า ศูนย์จุดสองสอง ทำให้เป็นหนึ่งในรถที่มีค่าต้านอากาศเนี่ยต่ำที่สุดบนท้องถนนเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อย Sportline ค่ะ ซึ่งเน้นในเรื่องของความสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นมีการประดับแบชสปอร์ตไว้ข้างตัวรถ หรือจะเป็นตัวคิ้วนะคะ ที่เป็นสีดำ High Gloss Black ด้านหลังนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัว G สามสิบ เนี่ยก็จะเป็น BMW ที่ซีรีส์ ห้า ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมานะคะ โดยที่เขามีความยาวมากกว่า เอฟ สิบ ถึง สี่ เซนเลยด้วยกัน สี่ เซนนั้นอยู่ที่ไหนบ้าง ก็อยู่ทั้งตัวภายในตัวรถนะคะ แล้วก็รวมถึงช่องเก็บของด้วยนะคะ ที่มีพื้นที่เก็บของที่ใหญ่มากขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ นี่ ออปชันดีๆนะคะ อย่างกล้องถอยนะคะ คันนี้ก็มีมาให้ด้วย ภายในค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เราจะโชว์นิดนึงว่าเขามีทั้งตัวฟังก์ชัน Comfort Access ที่เราพกกุญแจไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วก็กดเปิดนะคะ หรือว่าล็อกโดยการสัมผัสที่มือจับได้ นอกจากนั้นที่ประตูเนี่ยยังเป็น soft close door ปิดแบบนี้แล้วก็ดูดเข้าไป soft ๆอารมณ์เหมือนซีรีส์เจ็ดเลยทีเดียว หรูหรามากๆค่ะ ภายในนะคะ โอ้โห ออกแบบได้อย่างหรูหรามากๆนะคะ ด้วยความโดดเด่นของหนัง Dakota นะคะ ที่เป็นสีเบจค่ะ ตัดกับ trim ที่ตัดด้วยเส้นโครเมียมเนี่ย ก็ทำให้ดูล้ำสมัยมากๆ นอกจากนี้ตัวหน้าจอคนขับนะคะ ก็ยังเป็น cockpit แบบ แอล ซี ดี แบบใหม่นะคะ ที่คุณเห็นว่าเป็นเข็มเนี่ย จริงๆเขาไม่ใช่เข็มนะคะ แต่เขาเป็นภาพจากจอ แอล ซี ดี ที่ทำให้ความรู้สึกเป็นเข็มนั่นเอง ส่วนจอกลางนะคะ ก็ยังเป็นจอ สิบ นิ้วที่สามารถสัมผัสได้อย่างง่ายดายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งนะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องคุยกันไปพร้อมๆกันเลย ขอเข้าไปในรถนะคะ เหยียบแป้นเบรกไว้แล้วก็กดปุ่ม start นะคะ ก็จะมีหน้าจอนะคะขึ้นมาทักทายเราค่ะ แล้วเราก็ยังจะเห็นนะคะ เห็นตัวเลขของเลขไมล์นะคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพกริบๆเลย แล้วอย่างที่หลายคนอาจจะคิดคำนวณบวกลบคูณหารนะคะ คันนี้เป็นรถออกจากศูนย์มาในปี สองพันสิบแปด ค่ะ บี เอส ไอ จากศูนย์หมดแล้ว แต่เจ้าของเก่านะคะ เขาซื้อ Service Inclusive Package ต่ออายุมาอีก สาม ปีแบบฟินฟินฟินเลยทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็จะไปหมดในปี สองพันยี่สิบหก หายากมากเลยนะคะ รถที่มาพร้อมกับแพ็กเกจดีๆแบบเนี้ย นอกเหนือจากนั้นค่ะ โอ้โห พวงมาลัยนะคะ ตัว Sportline ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังที่ดูหรูหรามากๆ ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ เราจะ touch เราจะ zoom in zoom out ยังไงก็คือใช้ได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชัน Connected Drive ก็คือรถเนี่ยจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเรียก BMW Assistance ได้เลย หรือว่ามูลค่าต่างๆของตัวรถเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นค่าที่มีความ real time อีกด้วยนะคะ ใช้สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Navigator หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเรากับตัวรถนะคะ ก็ใช้ได้ดีมากๆค่ะ ทีนี้นะคะ เอ่อความสวยงามอร่ามแท้ความหรูหรานะคะของลายไม้ข้างในรวมถึงตัวผ้าหลังคานะคะที่เป็นสีเทาอ่อนเนี่ยก็ทำให้ประสบการณ์ขับขี่เนี่ยมันฟินมากแล้วนะทุกคน แต่สิ่งที่มันฟินกว่านั้นอีกนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย bmw Series ห้าโฉม G สามสิบ เนี่ยเป็นรถที่ดีมากๆ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันดีนะคะแบบก้าวกระโดดหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ใช้นะคะเขาใช้แบบ CLAR C L A R นะคะ ก็คือมีการใช้ทั้งไทเทเนียม อลูมิเนียมต่าง ๆ เนี่ยมาทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงถึง หนึ่งร้อย กิโล แล้วเมื่อเบาลงนะคะทำให้รถแรงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย แถมเครื่องยนต์ค่ะ มันยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะที่ นี่ เอาไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะที่ใช้เทคโนโลยี Twin Power Turbo ของ bmw ซึ่งเทคโนโลยี Twin Power Turbo เนี่ยนะคะ ก็คือเทคโนโลยีของการใช้ระบบวาล์วแปรผันนะคะ คู่กับ เทอร์โบนะคะที่มีรูดูดคู่ค่ะทำให้เกิดความประหยัดน้ำมันมาก ๆ ได้ถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ รวมถึง อนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วเนี่ยยังได้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ออกมาเป็นอย่างดี เค้นแรงบิดได้มากถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะ ซึ่งบอกเลยว่าน้อยมากนะคะสำหรับรถซีดานที่มีเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี แล้วจะได้แรงบิดแบบมากอลังการขนาดนี้นะคะ นอกจากนั้นช่วงล่างนี่ยังขับดีมากๆนะ เน้งมีโอกาสได้ไปขับ G สามสิบ ครั้งแรกเนี่ยที่เยอรมันนะคะทุกคน เป็นทริปที่เราไป road trip แล้วเราก็ไปเช่า แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ G สามสิบ เปิดตัวใหม่ๆ โอ้โห ขับปุ๊บ love มากนะคะ เป็นซีดานที่ขับแล้วแบบดีฟินจริงๆนะ ความยึดเกาะกับความนุ่มสบายเนี่ย มันสามารถ balance กันได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครพร้อมที่จะเป็นเจ้าของ bmw 520d Sport Line ปี สองพันสิบแปด วิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น ที่มาพร้อม Service Inclusive Package ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็ทักกันเข้ามาด่วนๆเลยค่ะ โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือว่าจะ ทักน้องแอดมินเข้ามานะคะ คลิกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาสอบถามแอดมินของเราได้เลย และเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ต้องไปเร็วตามรุ่นพี่โฉม แอล ซี ไอ ที่ไลฟ์เมื่อวานไปอย่างแน่นอน ใครที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆ ใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามากดลิงก์เข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดได้เลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยค่ะ ที่ได้รถแบบสวยๆ ดีๆ แบบในราคาที่ work แบบเนี้ยไปครอบครองไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ